ห้าสิบสองวัน ห้าสิบสองเกร็ดธรรม Day eighteen ปฏิรูปชีวิต ความคิด คำพูด การกระทำที่เราทำซ้ำๆ ไม่ว่าจะด้วยความตั้งใจ หรือไม่ตั้งใจ จะพัฒนาเป็นความเคยชิน ให้คิด พูด ทำไปในทำนองนั้น โดยอัตโนมัติ ความรู้เท่าทัน รู้จักสำรวจตรวจใจ คิดให้ดี ก่อนคิด ก่อนพูด ก่อนทำสิ่งต่างๆ ไม่ไม่ปล่อยตัวปล่อยใจ ไปตามกระแสความเคยชิน นี่แหละ คือต้นทางในการปฏิรูปชีวิต ที่มาการ์ดเพื่อนใจ สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ สสส อ่านโดย ฮิม อยธนา ขอบคุณครับ